รายการที่ผมทำไปเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งบประมาณ safe ที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับการวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบบวกบวก ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมต่อจาก อี พี แรกนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมนะครับไปทดลองขับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตัวนี้เพื่อที่จะตามหาหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้งบเยอะนะครับซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนั้นก็คือตัวรถอ่ะจะเป็นตัวรถแบบเดิมๆนะครับซึ่งก่อนที่จะมาทำนะครับคลิป อี พี ที่สองนี้นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนตัวรถ นิดหน่อยนะครับเพื่อที่เรา จะให้มันได้หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซึ่งมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับทรงรถผมก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับก็จะมีในส่วนของวงล้อนะครับซึ่งเดิมๆเลยนะครับมันจะเป็น ล้อใหญ่นะครับแล้วก็เป็นล้อแม็กนะครับซึ่งถ้าชั่งรวมยางเนี่ยจะอยู่ที่ข้างละประมาณนะครับหกกิโลได้นะครับซึ่ง พอเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาใส่ล้อโลนะครับล้อโลแล้วก็ใส่เป็นยางเบอร์เล็กนะครับยางเบอร์เล็กตัวนี้ก็ไม่ถือว่าเล็กมากนะครับข้างหลังก็จะเป็นอ่าเจ็ดสิบ เก้าสิบนะครับส่วนข้างหน้าก็จะเป็นหกสิบ เก้าสิบนะครับ อ่าน้ำหนักลดลงมาตอนนี้เหลืออยู่ที่ห้ากิโลนะครับฝั่งละห้ากิโลนะครับข้างละห้ากิโลนะครับส่วนอย่างอื่นนะครับก็มีโหลดหน้าเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพื่อให้ fitment นะครับ fitment ของของตัวรถเนี่ยก็คือให้มันแบบว่าเข้าที่นิดนึงนะครับเพื่อให้มันลู่ลมนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ติดกล้องไว้สองจุดนะครับก็จะมีอยู่กับ หมวกกันน็อกของผมนะครับแล้วก็มีติดอยู่หูกระจกหนึ่งตัวนะครับตัวนั้นจะเปิด จี พี เอส ไว้ด้วยนะครับเพื่อให้เห็นความเร็วนะครับแล้วก็ดูหน้าไมล์นะครับซึ่งตอนนี้ที่ตามหานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยจะเป็นความเร็วอยู่ที่หน้าไมล์นะครับส่วน จี พี เอส จะได้เท่าไหร่นั้นนะครับคอยติดตามดูก็แล้วกันนะครับผมโอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้คือการทดลองนะครับ โอเค แล้วก็ไปกันเลยครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆอยู่ในตัวรถนะครับว่ามี ปรับเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มเติมอีกหรือไม่อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายภายหลังนะครับ ทำไมถึงต้องอธิบายภายหลังนะครับคุณผู้ชมก็เพราะว่า เราต้องดูก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าหลังจากที่เราปรับแต่ง มาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชม มันสามารถที่จะวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหรือเปล่านะครับ เออเผื่อบอกไปแล้วแบบว่า ยัง ทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะอ่าเป็นการเสียตังค์เปล่าเฉยๆนะครับเอาเป็นว่าพอวิ่งถึงหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าแล้วเนี่ยนะครับ ค่อยมาสาธยายกันอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่างบน้อยจริงๆนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมก็ ผมว่ามีโอกาสถึงนะครับคุณผู้ชมมีมีมีโอกาสถึงหน้าไมล์ร้อยสี่ร้อยห้านะ เมื่อกี้ก็คือลองแบบว่าเปิดคันเร่งออกดูเนาะก็ ร้อยยี่สิบอัพอ่ะเออคุณผู้ชมก็เอาเรื่องอยู่นะ สำหรับในสเต็ปนี้ก็จะเป็นการขี่แบบยาวๆนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่า จะ เค้นให้มันได้ภายใน โลนึงอันนี้ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชม ก็เป็นสเต็ปแบบว่า เป็นรถทิปอะพูดง่ายๆนะครับคุณผู้ชม โอเค ก็ลองดูอัตราเร่งไปด้วยก็แล้วกันนะครับ โอ้โหค่อนข้างที่จะมาดีนะคุณผู้ชม เกียร์สามก็ ฟาดไปแล้วนะครับ เอาผมจะลองหมอบดูก็แล้วกันนะครับ มันหมอบยากอะ ตอนนี้ร้อยสามสิบนะครับ ร้อยสี่สิบแล้วครับคุณผู้ชม ร้อยสี่สิบอ่ะเออ คุณผู้ชมก็คือแบบว่าสเตอร์ยังไม่ตัดนะแล้วก็ผมวิ่งโต้ลมด้วยนะครับตอนนี้ ก็เมื่อกี้เห็นร้อยสี่สิบแล้วนะครับ อัตราเร่งก็ ค่อนข้างที่จะ ที่จะตอบสนองดี ดีมากนะครับเดี๋ยวไปดูทางยาวๆกว่านี้ อีกหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่ารถ ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นตั้งแต่เกียร์สี่เลยนะครับ นั่งขับชนลมนะครับหมวกกันน็อกเต็มใบ นั่งขับชนลมนะครับ ร้อยสามสิบได้สบายนะครับ โอ้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับคุณผู้ชม ดูนะครับ อันนี้แบบไหล ไหลเนินนะครับ ก็ไม่ถือว่าเนินมากนะครับ แล้วดูรถผมจะตัดไหม หมดเนินแล้ว โอเคนะครับผมไม่ว่าจะลงเนินนะครับ หรือว่าขี่แบบว่าทางปกติเนี่ยก็หน้าไมล์จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับในกรณีที่เรานั่งขับแล้วก็ชนลมเต็มๆลมแรงเลยนะครับเมื่อกี้ ก็หน้าไมล์อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับซึ่ง หมอบช่วงแรกนะครับที่ผมลองหมอบนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ นิดๆนะครับ เกือบแตะหนึ่งร้อยห้าสิบได้นะครับ ก็สำหรับสเต็ปนี้นะครับที่ผมทำนะครับทำเพิ่มนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับตัวเครื่องนะครับจะเป็นตัวเครื่องในสเต็ปเดิมนะครับชุดบนเดิมนะครับก็คือจะเป็นลูก standard นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีคลัตช์นะครับคลัตช์เนี่ยเปลี่ยนนะครับ คลัตช์ก้อนแรกนะครับใช้ผ้าคลัตช์เป็นของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวเก่านะครับอ่าเพราะว่าคลัตช์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับพื้นพื้นที่ของผ้าคลัตช์เนี่ยมันน้อยนะครับแล้วก็มันทำให้เวลาเราสับหัวเกียร์เนี่ยก็คือมันจะออกอาการคลัตช์ลื่นนะครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้รอบสูงเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะส่งกำลังไปหาชุดเกียร์ชุดคลัตช์สักเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับเป็นคลัตช์ของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตัวเก่านะครับพวกตัว R ตัว S อะไรประมาณนั้นนะครับรหัสก็ เค พี เอช เออประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับผมแล้วก็ คลัตช์นะครับก้อนที่สองจะเป็นการเปลี่ยนสปริงนะครับผ้าคลัตช์เดิมแผ่นเหล็กเดิมนะครับเปลี่ยนแค่สปริงนะครับเพิ่มสปริงขึ้นมาสี่ตัวนะครับสปริงเดิมสองตัวนะครับสปริงแต่งสี่ตัวนะครับอันนั้นก็คือท่อนล่างที่ทำเพิ่มนะครับโอเคนะครับผมส่วนชุดหัวไม่มีทำอะไรนอกจากอ่ะมีทำอยู่อย่างหนึ่งนะครับชุดหัวก็คือเปลี่ยนแคมนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแคมในสเต็ปที่เป็นลูกเดิมนะครับแล้วก็เรือนลิ้นเร่งนะครับเปลี่ยนจากเรือนเดิมนะครับมาใช้เป็นเรือนยี่สิบเจ็ดมิลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมันเคยทำให้อัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบสนองดีนะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับ เรือนแล้วมีอะไรต่ออีกเรือนแล้วก็ต้องมีหัวฉีดนะครับก็มีหัวฉีดเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งหัวฉีดนะครับที่ผมใช้นะครับแรกๆเลยของเดิมติดรถเนี่ยมันจะเป็นหัวฉีด หก อี นะครับ หก อี เนาะสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนมาใช้เป็น หก เจ นั่นเองนะครับอ่าโอเค เลื่อนหัวฉีดนะครับ คลัตช์แล้วก็ แคมนะครับผมและสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่สุดท้ายยังมียังมีอีกหนึ่งอย่างอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นท่อนะครับท่อตัวนี้นะครับผมเคยรีวิวเทียบกับท่อผ่าหมก ธรรมดาแล้วนะครับอ่าผ่าหมก อันนี้มันมันเป็นผ่าเปิดเมื่อกี้ผมบอกว่าผ่าผ่าหมกหรือหรือผ่าเปิดถ้าผมบอกว่าผ่าหมกขอขออภัยนะคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับจะเป็นท่อผ่าเปิดไส้ตะแกรงนะครับเคยรีวิวนะครับ ระหว่างท่อผ่าหมกไส้ตะแกรงกับผ่าเปิดไส้ตะแกรงให้ชมแล้วนะครับ ว่าอัตราเร่งนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ม้าที่ได้มันเป็นยังไงนะครับ มีกราฟ dyno อ้างอิงด้วยนะครับ อันนั้นคือผม test บน dyno ให้ชมเลยนะครับคุณผู้ชมโอเค และสุดท้ายท้ายสุดนะครับคุณผู้ชมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่จะทำให้มันวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกบวกนะครับ ในสเต็ปลูกเดิมแบบนี้ได้นะครับ นั่นก็คือการ remap นั่นเองคุณผู้ชมนะครับ ผมก็ผมได้จัดการ remap นะครับ เพิ่มรอบมันขึ้นมานะครับ จากเดิมๆเลยเนี่ยอ่ามันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสามร้อย รอบนะครับเออถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าผมเปิดขึ้นมาเป็น เก้าพันหกร้อย รอบนะครับ ยังคงใช้สปริงวาล์วเป็นสปริงวาล์วเดิม เอาอยู่นะครับคุณผู้ชมในสเต็ปที่เป็นแบบว่า cam ในในตัวที่ผมใช้เนาะมันก็เอาอยู่อยู่นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ตัวรถก็ยังเป็นทรงเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่ลดน้ำหนักไปมากกว่าใส่ล้อนะครับ ก็คือลดลดวงล้อลงมานะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผมในรายการที่ผมทำไปเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งบประมาณอ่า safe ที่สุดแล้วนะครับ ผมสำหรับการวิ่งหน้าไมล์ร้อยสี่สิบบวกบวกนะครับ อาจจะไม่ถึงร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับผมกับอัตราเร่งที่ได้นะครับคุณผู้ชมโอเค ถ้าใครอยากจะทำสเต็ปนี้ยังไงก็นั่นแหละคุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะครับผมโอเคนะครับผมไป test อีกรอบหนึ่งเบอร์ดูดิคุณผู้ชมโคตรติดมือนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ชื่นชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่องNuT EAToด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย let's go ไป.